โอ้ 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 นี่ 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 โอ้ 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 ตึกหมูบๆ ครับผม โอ้ มีดิ้น มีดิ้น เห็นบ่ครับผม นี่ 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 โอ้ โอ้ เอาแล้ว นั่น นั่น ทางนั้น มีอาการครับผม เห็นบ่ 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 พี่น้อง ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้ลุงนาพามาปักเบ็ดค่ำอีกแล้วเนาะ ตอนแรกว่าสิบ่ออกมาเนาะ มันมีเขียดเหลืออยู่ประมาณ 30 โต เมื่อคืนที่ไปปักเบ็ดมาก็จับเพิ่มมาได้ 10 กว่าโตเนาะ แล้วก็มาของเก่ามันเหลือนำ มื้อนี้เอาเบ็ดมาแค่ 25 หลังครับผม มื้อนี้ 25 หลัง <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า 25 หลังสิหมานกว่า 32 หลังหรือเปล่าพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราฟ้าวปักกันครับผมพี่น้อง หมายนี่ครับผม ทุ่งเก่าในตำนาน หมายในตำนานครับผมพี่น้อง ไป โอ้ พี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็สิตกดินคือเก่า นี่ครับผม หมายเก่าในตำนาน เสียงน้ำ เขาเจ้าน่าจะเปิดน้ำเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราปักขึ้นไปพุ้นครับกันครับผม ไป ฟ้าวไปครับผม เดี๋ยวตะเว็นตกดินละ ฝนบ่ตก น้ำก็แห้งครับผม เขาเจ้าปล่อยน้ำออกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องปักเบ็ดเผื่อไว้ด้วยเนี่ย ในไฮ่นาเนาะ เนี่ย โอ้ เราบ่ได้มาหลายมื้อ เขาเจ้าตัดยอดข้าว หม่องนี้น่าปักครับผม เอานี่แหละเนาะ สักหลังหนึ่งพี่น้อง เผื่อไว้ครับผม เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยน้ำเนาะ หลังแรกแหกหมานเฮา จุดหมายนี่ คลิปก่อนๆ จำได้ป่ะพี่น้อง เบ็ดลุงนาถอนน่ะ แต่มันอยู่คันนาคันพูน ไป ฟ้าวไปครับผม เจ้าของนาเขาเจ้าตัดหญ้าเกลี้ยง กลางคืนเฮาพอจับเขียดได้เลยนะพี่น้อง เอ๊ะ หลังหมานเฮาอยู่หม่องใดอะ หม่องนี้หรือเปล่าพี่น้อง ลุงนาบ่แน่ใจ เอา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งตรงข้างหน้าอีกดิ มีตัวแล่นขึ้นแล่นลงนั่นเนี่ยพี่น้อง เอาตรงมุมนี้จักหลังเนาะ มันเคยได้นะมุมเนี่ย นี่ครับผม มันๆ ครับผม เบ็ด 25 หลังก็ต้องแยกๆ ปักไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เจ้าของนาเจ้านี้เขาตัดปลายข้าวเบิดเลย ทั้งหมดเลยครับผม โอ้ พี่น้อง แต่แลงเขาจับเขียดกันเนาะ คันนาเตียนขนาดนี้ครับผม ไป เดี๋ยวเฮาลงไปตรงฮ่องน้ำนี่ หม่องนี้แหละพี่น้อง ที่เบ็ดเฮาเคยถอน โอ้ ใบข้าวเต็มเลย นะ หม่องเคยมานี่แหละ ข้าวมันหนาแล้วพี่น้อง เอา หลังนี้หลังหนึ่ง พอได้ลุ้นพี่น้อง เขียดมันหน่อย เราจะเลือกปักตรงไหน เลือกปักในฮ่องน้ำแล้วกันเนาะ ฮ่องน้ำเนี่ย นี่ครับผม เอาจุดใดดี จุดนี้แล้วกันเนาะ ว้าวๆ ครับผม นะ มันหมานโตโลเด้อ ตรงนี้จักหลังเป็นหยังพี่น้อง ป่าผักตบ ป่าอันนี้ด้วยเนี่ย เหมือนฝนลงเม็ดอ่ะ บ่ได้เสื้อกันฝนมาซะด้วย เนาะ เหลืออยู่ 10 กว่าหลังครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเฮามาลุ้นตอนยามกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลุงนาสิฟ้าวปักให้มันเสร็จเนาะ เพราะว่าฟ้าก็ครึ้มเลย รู้สึกว่าเม็ดฝนจะลงมาปรอยๆ น้อยๆ แล้ว เดี๋ยวเฮามาลุ้นตอนยามกันอีกทีครับผม ไปติดตามครับพี่น้อง <coughs> ครับ โอ้ ยุงก็หลาย สงสัยสิได้ทายาเพิ่มอีกแล้วครับผม 3 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันเนาะ ไป ลุยกันครับผม เบ็ด 25 หลังพี่น้อง ผลงานจะเป็นจั่งใด ไปครับผม ลุ้นกัน มีเขียดให้จับได้ปะ โอ้ นี่ยังอยู่เลยครับผม ลุ้นหลังหมานเฮาเด้ หลังหมาน หลังหมาน เป็นจั่งใด จั่งใดล่ะ เขียดยังอยู่เลยครับผม ดูหน่อยครับผม หอยเล็กๆ เลย ลงน้ำมาแล้ว น้ำมันแห้งเนาะ คือว่าเขาเจ้าปล่อยน้ำลง ต้องเอานอนไว้เลย ปล่อยเบ็ดนอนเลยครับผม ไป จับเขียดกันนำ น้ำค้างลงเต็มเลยครับผม 3 ทุ่มกว่า เนี่ย เขาเจ้าตัดหญ้าใหม่ น่ามีเขียดครับผม บ่เห็นผ่านตา ไปลุ้นกันครับ มีอยู่ ตัวน้อยๆ ลุ้นหลังนี้กันครับผม เขียดยังอยู่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาไปทางใดเบิด หาตัวยากแท้ โอ้ หลังนี้ตีอยู่ครับผม นี่ยังอยู่ มาใส่เหยื่อครับผม ลุ้นหม่องนี้เด้พี่น้อง หม่องเคยได้เนี่ย เป็นไง โอ้ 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 นี่ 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 โอ้ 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 เสียงดิ้นครับผม นั่น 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 มีอาการพี่น้อง เอา ยึก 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 ยึกครับผม โอ้ ดิ้นแฮงด้วย เอาขึ้นครับผม โอ้ เห็นไหมครับพี่น้อง ไป เอาขึ้น เอาขึ้น ขึ้นครับผม มาแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ไป อยู่นี่ อยู่นี่ ยิงใส่เบ็ดหน่อยหลัง ดังแก๊กๆ อยู่บ่นี่พี่น้อง โอ้โห ไม้ดัง มันบางทีย่างมันก็ดัง มาแล้วครับผม มันหมานพี่น้อง ยุงกระดาษหลัง ยุงหลายครับผม อ่ะ แต้มแรกแหกหมานเฮาครับผม ใส่เหยื่อต่อครับพี่น้อง ไป ลุ้นหลังนี้กัน โอ้ ยุงกัดคอ โอ้ เหยื่อห้อยเลยครับผม ยุงกัดดัง โอ้ ยุงนี่ไหม กัดคอกัดหลัง หลังนี้อยู่ หลังเนี้ยเคยได้ปลาค่อใหญ่ ยังอยู่ครับผม นี่ขอดหญ้าไว้ครับผม อย่าลืม โอ้ ตีครับผม ไปครับผม ลุ้นตรงนี้กันต่อ เสียงปลาหุบในป่าเขาบุกๆ เลย ยุงกัดแขน นิ้วมือ นี่ยังอยู่ หลังนี้ก็อยู่ ยุงหลายอีหลีครับผม มันฮ้อน ลมบ่ออก หลังนี้ก็ยังอยู่ครับผม โอ้ เขียดก็หายากจังเลยพี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้าเตียน แต่ว่าบ่มีเขียด หลังนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง เขียดยังอยู่เลยครับผม กบโดด ลุ้นตรงจุดนี้ครับผม หน้าปักไว้ เบ็ดมันเบิดเนาะ น่าจะสามหลัง ยุงกัด เขียดยังอยู่เลยครับผม เอ้า โอ้ นั่นนั่นนั่น บือใบ บือใบอยู่ครับผม โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอา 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 เอาแล้วพี่น้อง นี่แหละครับผม ปักเบ็ดป่าข้าวสูงเนาะ นะ เดี๋ยวเอาขึ้นครับผม โอ้ย เก็บแต้มกันครับผม เกือบหลุด ใส่เหยื่อต่อครับผม นะ เบิ่งฮ่องน้ำนี่กัน ยังอยู่เลยครับผม มีโต หลังนี้ก็ยังอยู่ ได้ยินบ่พี่น้อง นกกาเหว่าก็จะฮ้องฮับกัน ทั้งนกกาเหว่าทั้งนกกวัก 4 ทุ่มกว่าๆ เนาะ พี่น้อง ฮ้อน ลมบ่ออก <laughs> พยายามรอบนี้ หมายเก่าในตำนานเนาะ เดี๋ยวมาสองแต้มครับพี่น้อง พอได้แกงได้อ่อมเนาะ ต้มส้ม แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ แกงอ่อม ฮะ บ่เป็นหยัง ถือว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ เขียดก็บ่ค่อยมีครับผม หายาก ได้เขียดเพิ่มมา 10 กว่าโต แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่ามันบ่หล่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเก็บไว้ไปปักมื้อหลัง ฮะ เดี๋ยวเฮากลับบ้านกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมายามกันตอนเช้าอีกทีครับผม ผลงานเช้าสิเป็นจั่งใด ไปพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านกัน ติดตามตอนเช้าครับผม ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ สายๆ ครับผม เช้านี้เฮามาลุ้นนำกันเนาะ เมื่อคืนนี้ก็บ่หมานปานใด พอได้อยู่ได้กินเนาะ ไปครับผม ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ตะเว็นขึ้นสูงแล้วครับผม แต่ก่อนที่เมฆมันบัง ทุ่งปอกแป๊กฝั่งตะเว็นออกครับผม มื้อนี้เนาะ หมายเก่าในตำนานครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม หลังแรกเฮา <laughs> เหยื่อยังอยู่ครับผม ลุ้นหม่องหลังหมานเฮาดิพี่น้อง ได้ละ ตีบ่โดนครับผม ลุ้นต่อครับผม หลังนี้ เอ้า โอ้ คือดิ่งดิ่ง เอ้า โอ้ ติดหอยครับผม แต้มแรกแหกหมานเฮาเช้านี้พี่น้อง <laughs> ปลาเกลืออีกละ ห้องน้ำอยู่ไส มีหมวกเด้อบ่พี่น้อง ปลามันสิลงไวปานนั้นบ่ ลงตามน้ำ นิ่งสงบ อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ครับผม เขามันถี่แล้วพี่น้อง เราต้องพยายามแหวกปักในฮ่อง นี่ก็นิ่งสงบครับพี่น้อง ปลาลงเหรอ ยังอยู่เลยครับผม อันนี้ก็อยู่ เก็บครับผม นี่แหละ หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงแต่งบ่ได้ครับผม หลังนี้ตีอยู่ครับผม พี่น้อง หลังซ้ายมือรู้สึกหมูบๆ ครับผม โอ้ มีดิ้น มีดิ้น เห็นบ่ครับผม นี่ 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 โอ้ โอ้ เอาแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นั่น นั่น ครับผม โอ้ เอาขึ้นกันครับผม นี่แหละครับผม บ้านนอกเฮาครับผม เสียงธรรมชาติ เสียงนกกวัก เสียงอีกา เสียงนกกระเว้า ยุงก็ยังบ่ทันเบิดอยู่ ลุ้นตรงนี้กันดิครับพี่น้อง เขาเจ้าเริ่มปล่อยน้ำทิ้งแล้วครับผม ข้าวเริ่มจะออกฮวง เป็นไง ตีไม่อยู่ครับผม เก็บ ปลาลงเหลียพี่น้อง นี่เขาเจ้าเริ่มปล่อยน้ำออกแล้วครับผม เขียดยังอยู่ครับผม เขียดหอยแล้วเจอเลยน้ำแห้ง นะ ลุ้นตรงนี้กันครับผม เหมือนกับคันเบ็ดหายไปอีกแล้ว นี่ครับผม หมูบ หมูบพี่น้อง หลังนี้คลิปที่แล้วก็หมูบ ห้องน้ำนี่ไหม คันยังเปียกๆ อยู่เลยครับ ลุ้นกันพี่น้อง โอ้ หลุดครับผม สองเทื่อแล้วครับผม หลังนี้ หลังนี้เด้ มันขึ้นตีอยู่ โอ้ นี่ก็ตีครับผม บ่อยู่พี่น้อง นกกระแตแต่ไว้ สองหลังนี่ นี่ก็ตีครับผม เอ้า เห็นมาแต้มหนึ่งครับผมพี่น้อง นี่ โอ้ ตัวใหญ่บ่มากินซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอา ปลาเกืออีกแล้ว เกือน้อย เกือน้อย เก็บครับผม พี่น้อง พุ้น พุ้น เห็นแต่ไกลเลยครับ หลังพุ้น นวบนวบดูพุ้นนะ ปลาขาวสูงเห็นบ่ แนมเห็นแต่ไกลเลยครับผม นี่ครับผม คันโกงอยู่นี่ คันโกงอยู่นี่ โอ้ คือเห็นยาวๆ พี่น้อง โอ้ บ่แม่นแล้วครับ พุ้นน่ะ ปลาอำทาอยู่ข้างในพุ้นน่ะ โอ้ นึกว่าปลาครับ ของไอ้ที่บ่อยากได้นี่เนาะ ยาวขัดลาดนี่ นะ เดี๋ยวสิปล่อยมันไปครับผม โอ้ ลูกคอกครับผม เห็นบ่ ฝูงปลาลูกคอก เต็มเลย เอา โอ้ นั่น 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 ทางนั้น มีอาการครับผม เห็นบ่ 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 พี่น้อง หมูบๆ อยู่ครับผม เอ้ย โตโลไปได้เบิดหวา เดี๋ยวสิหลุด บ่ได้กินดิพี่น้อง ฤดูกาลนี้หายากครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเริ่มทิ้งน้ำแล้ว ปลาก็ค่อนข้างรู้สึกว่า จะเข้าวัง เข้าสระ เข้าแหล่งน้ำที่น้ำลึกครับผม เพราะว่าชาวนาเขาปล่อยน้ำลงจากข้าว เพื่อที่จะให้ดินแห้ง แล้วก็เอารถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวได้ครับผม เอา พอได้มาได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้บ่เอาเลย นี่ครับผม เขาออกฮวงละ เดี๋ยวเขาเจ้าก็อีกบ่เกิน 2 อาทิตย์ เต็มที่ 3 อาทิตย์ครับผม ก็เกี่ยวแล้วเนี่ย หลังเนี่ย เอาตีอยู่ครับผม บ่โดนพี่น้อง นี่หลังนี้บ่เอาครับผม น้ำตื้นๆ นี่ นาขึ้นมากิน เริ่มมองนี่กันดีครับผม สามหลัง หมูบบ่ บ่หมูบครับผม หลังนี้มันขึ้นได้ไปตัวนึงยังอยู่คือเก่า หลังเนี่ย ต้องตีอยู่ครับผม เอา มาแต้ม <laughs> นี่ครับผม มีตัวน้อยก็ต้องมีตัวใหญ่แหละครับผมเนาะ มันต้องมีไซโลนะ ครับพี่น้อง เช้านี้ครับผม พอได้อยู่ได้กิน บ่เจอตัวใหญ่เลยครับผม ลงเบิดแล้วมั้งปลาเนาะพี่น้อง เพราะว่าชาวนาเขาเจ้าเริ่มปล่อยน้ำลงแล้ว ก็จั่งซี้แหละครับผมเนาะพี่น้อง ได้จักแต้มเนี่ย จักปอก ยุงตัวขาวๆ นี่มันวนกัดจนได้ ได้มาห้าปอกครับผม หาแต้มน้อยๆ พอได้อ่อม พอได้อ่อมได้แกงครับผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติ ก็จั่งซี้แหละครับผมเนาะ เฮาบ่ได้ปรุงแต่งมันเนาะ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็คือบ่ได้นะ ตัวใหญ่ตัวน้อย ปะปนกันไปครับผม แต่ละหม่องแต่ละเวลาแต่ละมื้อเนาะ หมายนี่ ก่อนนี้เฮาก็ได้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ ฮะ หมายนี่ครับผม หมายเก่าในตำนาน ก็ยังเป็นตำนานอยู่คือเก่าครับผม ก็มาที่ใดก็บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ลุงนาก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมและก็เอฟซีทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณหลายๆ ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของลุงนานำเด้อ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับผม ว่าลุงนาสิออกไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง โชคดีร่ำรวยทุกผู้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ ครับผม